กดแชร์ให้เรียบร้อยนะคะ เราเริ่มต้นกันเลยนะคะ ทองคำวันนี้เราจะมากันแค่2 ชั่วโมง ถ้าทันก็ดีใจด้วย ถ้าไม่ทันอย่าด่าอย่าว่าอย่า มีประเด็นอะไรกันอีกเลย เรื่องที่แบบ โอ๊ยเดี๋ยวให้เหลือเอาทองเอาทองคุณรำคาญเต็มที่แล้ว เมื่อคืนก็ไม่ได้หลับไม่ได้นอน
มาอะไร มาทองเหรอจ๊ะ จะเป็นหูความเด็กมาอ้อนอันอย่างเนาะ เออนี่ห่มขาแล้วนี่เดี๋ยวมากอดขากันคุณ โดดใส่เอ้ย อันใดกระมุนอุ้ยปุ้ยสร้างมั่ง ตุ๊กตาแล้วเป็น
ทำไงวะ อันนี้แหละ สวยดี
บังเอิญน้องเขาหยอกกันนะพี่น้องเอ้ย
Shopee
มันเอาแม่ที่นั่นเธอกันเนาะจักเอื้อจักน้องมีแล้วแต่กันเนาะ อ้า เอาพอกันลงมา ให้เลยจ้าดื้อหลายนะเกมคิดสมันมุนมาแล้ว ให้ดู น่าจะอยากตรงตีนกับเรือแนวละข้าง ก็ซี่เฮ็ดหายเรือแนวละข้าง หยอกกัน เอาเฮ็ดไป เอาขึ้นมาแล้ว no no
โอ้ย
no no ไหนก็สิ เอานึกลงลมพี่ เอาเอาโอ้โอ้ no no ลงมาคำดาว
ของขวัญตัวเองของขวัญ
เออ
เจ้านายลูกน้องส่งให้กัน ลูกค้า
คุณโอ้ยไวไวเนาะเอาเอา
05 กรัม ราคาจ้ะ
เออ ไปนั่งเบิ่งเขากินข้าวนะเอาซีนให้นะ กินดีๆคือหมาคือแมวนะ เอามือเฮ็ดสิกินคือคนบัดนี้ โอ้ยขอว่า หัวขวนทั้งพ่อทั้งลูก หัวขวนแมว บัดเฮียนใส่มือคือเฮาเฮ็ดกินก็ <laughs> เอามือจับตอนป้อนเข้าปาก มันบังเอิญมันบ่เข้าได้แต่เลียลับๆ <laughs> ขี้ดื้อหลาย เอาเอา
เอาตรงนี้
เอาน้องมาหยอกกันเนาะ เออ เออ เอาหมุนแล้วต้นคริสต์มาสนี่บ่ฮอดมือคริสต์มาสนี่หมุนกันแล้วโกซี่จ๋า โกซี่เอ้ย
She get down. I need my sock. โอ้ยโอ้ยย่านกว่าชี
เอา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  <laughs> ซอกเห็นของมัก เอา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 
โอ้ย
เอานะ เดี๋ยวน้องเขาหยอกกันแต่ละมื้อสวยได้นอน เอา เอา
Wait.
<laughs> <laughs> โกสิ
นี่อะไร
นางคำก้อน เอานางคำก้อนมาขายไว้ โอ้ ปีนไปแล้ว อ่ะ no no โกสิ โกสิ Oh my god แม่ โกสิ นางคำก้อนเอามาขายไว้ ให้ลดราคานี่ เออ ให้ลดราคา การตลาดสูง แม่นบ่
อ้าว ถุงตีน
อยากรวยก็เป็นผู้ขาย อยากตายก็เป็นผู้ซื้ออย่างเดียว <laughs> การตลาดสูงโพดเนาะ เนาะโกซี่เนาะ เอ้า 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 โอ้ย
โดดอยู่ไส โดดอยู่ไส
อย่าเด้อ อย่าเด้อ อู้ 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 ทองจริง 9K เลย
ทองตีน มันถึง
ทองจริง 9K 24K เท่านั้นบ่
หมดว่า
เหลือนั้นผัวข้าไม่ให้แตะ
Two socks.
การตลาดสูงเลย บาทหนึ่ง 34,000 เออ ขาย 10,000 หมดแล้ว 20,000 หมดแล้ว 30,000 หมดแล้ว 32,000 เปิด ไป 5 นาที ยังไม่หมด การตลาดสูงสิตาย อ้าย อยากรวยหาค้าขายเป็นนายตัวเองอะบ่ อ๋อ อยากจิบหายก็ซื้อทุกอย่าง <laughs> อันนั้น เอ้า อ้าว โอ้ย เก่ง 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 มักหลายถุงตีนอะเนาะ อ๋อ ซื้อของเล่นแพงๆ มาให้เล่นนี่บ่ เล่นถุงตีนเอื้อยกับอ้าย <laughs>
Grab it.
โอ้ย ถุงนั้น ถุงนั้น โอ้ เก่ง เก่ง บ่เห็นซ้ำ เออ ถุงตีนบ่ได้ใส่เด้ ถุงตีนซักมาหอมๆ มันขาดคู่ มันเป็นของดีของโกซี่ โอ้ย ละอ้าย เก่ง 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 โอ้ยนะ เอ้ย เอื้อยกับน้องหมด อ้าว อ้าว เห็นเนาะ อู้ เก่ง เก่ง
โอ้ย โอ้ย
หยอกเป็นเด้อ เอาลงมาให้เอื้อยโยน แล้วก็ดึงลงมาให้เอื้อยโยน โอ้ย แต่มันฮู้ความหลายกว่าคนแท้เด้เนาะ หมาแมวนี่ เอ้า
ก็
เ <laughs> เก่งเว้ย เออ คุณน่ะ เอ้ย หยอกกันได้เป็นมื้อเป็นคืนเลยจังซี่นะ
นั่น
เออ
นั่น
คันเขาเมื่อยก็มาขวดขาเขาละ กัดกัด บ่ซั่นก็มาขวดข้างแม่พี้ละ อยากให้หยอก อยากให้เล่นนำ บ่ถึง เออ ลูกแกงไปสูงหลายบ่ถึง อ้าว แม่ฮ้าย แม่ว่าคันเยี่ยวใส่เฮือน ขี้ใส่เฮือน แม่สิตี แม่จะออกไปนอกว่าซั่น ไปเยี่ยวไปขี้ใส่เต้าดอกไม้ แม่ตายเบิด ล่องง่อง เออ สัมพอเฮือนมันบ่เหม็นเนาะ มันไปใกล้เต้าดอกไม้พุ้น ชนกะล่านู่นสลบเลย เห็นบ่ เออ บ่อยากมันตาย ซื้อต้นป้อมมาปลูกแล้วเรื่องเนาะ บ่เสียหายหลายครั้งคราว <laughs> หลายครั้งหลายคราว <laughs> ก็จี อ๋อ ลงมา ใส่ บ่เห็นซ้ำ เออ โอ้ย จักลูกจักหมาจักแมวตะแพงมันเนี่ย เอ้า เออ มุน เอา เล่นเอาลูกแฮปปี้ก็ได้ มุนช่างมัน เออ บ่ได้ซีเรียสเนาะ บ่ได้ซีเรียส มันจะมุนจะหยังก็ย่างช่างมัน บ่ได้ซีเรียสบ่
Good girl.
พอเข้ามาละ ย่านพอละ ซาลองย่างไปเทิงดู สิแล่นกอดขาลูกคือแต่ละมื้อวะ ย่าง ย่าง บ่แล่น ย่าง ย่างขึ้นไปเทิงนั้น เออ
คนนี้ใส่ทอง
ย่านเอื้อยหนีปะ
เป็น
เออ
ทองกิ่งใหญ่ๆ ทองกิ่งน้อย
<laughs> จะกิ่งใดไปกิ่งใด ไปโฮงเฮียนก็ใส่คนละกิ่ง คนละสีน้อยใหญ่ โอ้ย ทั้งสามคนพวกเจ้าเลย แต่ละมื้อนะ เอื้อยไปแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบาย เอื้อยไปนอนแล้ว บ๊ายบาย <laughs> เอื้อยกับสิมาจิลัง <laughs> มนมายา มนมายา
ลายโซ่โอ วัสดุทำจากเงิน 92.5 ชุบทอง แต่ให้ฟรีค่ะ
เงินซุบทองให้ฟรี เงินซุบทองให้ฟรีกับมันอิหยังล่ะ คำ 9K หยังก็เพชรเอาติ เพชรอันนั้น อันซื้อแล้วขายคืนได้ ซื้อปุ๊บขายปุ๊บกำไร 40%
Mommy.
เอากำไร 40%
She's gonna climb up the tree.
โอ้ยมึงซื้อไปใส่ไม่ได้ซื้อไปขาย เอากำไร 40% เอาค่ามึงใส่ก็หักออก 40%
Die!
ซื้อเพชรมันเรียกว่า ซื้อปุ๊บขายปั๊บขาดทุนเลย 40% เพชรนะอยากว่าอยากว่าเงินย้อมคำแจกฟรี ขายนั้นขายนั้น โอ้ยอะไรกันเอ่ย อ้อจะร้องอะไรวะ ไม่ใช่ทอง ทองคำแท้ 9K เอ้ย เบิ่งพอผ่อนคลายอารมณ์พี่น้อง ดูไป ดูไปแล้วก็ซอกหาเรียนรู้ไปเนาะ อย่าไปซีเรียส
Good girl. Can I have
อย่าไปปลุกจิตให้มันเศร้าหมองอะติ <laughs> แน่แลนแลนน้ำตรงตีนเลย เออ เอาโกซี่นี่ไปขายโกซี่นางคำก้อนนี่คำแท้บ่ฮะ <laughs> ไอ้ลดราคา <laughs> ไปแล้วอะ เออ ไปกันแล้วบัดนี้ เออ
No, she's gonna buy. Eat. Hello.
มันต้องหากินอีกมา
Hello.
ทองแท้
Ah!
บอกพวกคอมเมนต์ระวัง คอมเมนต์อันนั้นจังหวะสิได้เสียเงินซะเนาะ ขายของไม่ได้กำไรจะขายหาเหี้ยอะไรนะ <laughs> เอาแต่ผู้ใดดวงดีเห็นบ่คนนั้นคนก็จิ้มคือเพลิน เอาระวังเนาะ บาทหนึ่ง 34,000 บาทหนึ่ง 20,000 ว่าซั่นเด้หมดค่ะ 30,000 หมดค่ะ เออ พวกอันนั้นเอฟทัน 20,000 ถ้าเขาว่ามันเต็มมันหมดคันสิเอาได้โอนตัว 30,000 โอ้เอินเพิ่ม โอ้ <laughs> กำไรอยู่ดี
She's like,
โอ้ย อยากรวยซอกค้าซอกขายเป็นนายตัวเองมันบอกอยากจิบหายซื้อทุกอย่างเลย <laughs> โนโกซิโน <laughs> ตามให้ทันจิตวิทยานะ เออ 10,000หมดแล้ว 20,000หมดแล้ว 30,000 โอนให้ทันติ๊งตังติ๊งตังมาเขาโอนไป 20,000มันหมดแล้ว อยากได้จะเอาต้องโอนมาเพิ่มอีกหมื่นเป็น 30,000 โอ้มันรวยอันนี้อย่างไรไม่ฉันก็โอนคืนนะคะลูกค้าบ่เสียบ่หายเขาฟ้องบ่ได้อีกก็โอนคืนเนาะ แล้วก็โอนไปเพิ่ม10,000กันจังได้อะเป็น 30,000คำบัตรหนึ่ง 34,000เออการตลาดเขากำไรอยู่ดีเนาะ เฮ้ย เป็นแม่ค้าแม่ขายเขาก็กำไรอยู่ดี เห็นบ่?